มาตามมานะครับ กับผมร้านขายรถสกุลผมเชษฐ์เมืองกรุงนะครับ วันนี้บอกก่อนว่าลูกค้าเรียกร้องถามหามากทั้งในเพจนะครับ แล้วก็ในTikTok นะครับ ตามหารถราคาหมื่นต้นๆนะครับ ถึงหมื่นกลางๆนะครับ หลักหมื่นนะ อันนี้ผมจัดมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้มาโหตั้งแต่เช้านะครับนี่แดดร้อนจ้าเลย อันนี้ Honda Click ตามที่ลูกค้าต้องการปี 2012 13 14 มีหมดนะฮะ อันนี้นะครับ นี่เลยเดี๋ยวเราไปเก็บสภาพจัดทรงอีกนิดหน่อยนะครับ ลองเข้ามาดูนะฮะ อันนี้ไปราคาเริ่มต้นนะครับหมื่นกว่าบาทเท่านั้นไม่เกิน15,000เอางี้ดีกว่า ราคาไม่เกิน15,000ราคาไปคันละ15,900 บาทนะครับ เดี๋ยวจัดโปรให้อีกนะครับ เดี๋ยวไปจัดสภาพนะครับ แล้วก็ไปเช็คอะไรนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวลงขายอัปเดตให้ดูนะครับ นี่เป็น Honda Click นะฮะ นี่เลย สีแดงสีขาวนะครับ นี่สีแดงนะครับ แบบแต่งแบบเดิมมีหมดนะฮะ นี่แล้วก็คันนี้ Honda PC นะฮะปี 2013 14 นะครับ คันนี้เอาไปราคาเพียง 28,900 เอาไปเลย ให้เลยนะครับ อันนี้ 28,900 บาทเท่านั้นนะครับ ใครสนใจก็รีบติดต่อที่ขายรถมอสกุลแล้วก็พ่วงคันนี้มาอีกคันหนึ่งนะฮะนี่ CB 300R นะครับคันนี้ CB 300R รถมันสวยผมเลยเอามาแพงหน่อย แต่ก็รถมันสวยถือว่าโอเคนะครับ นี่เลยราคาหมื่นต้นๆเท่านั้นสนใจสามารถติดต่อได้ที่ขายเพจขายรถหมดสกุลนะครับหรือโทรมาได้ที่เบอร์ผมได้เลยนะครับรถมีเลขหมายสารครบนะครับคันนี้ราคาเริ่มต้นเพียง10,000กว่าบาทเอางี้ว่าไม่เกิน15,000 12,000 13,000 14,000แล้วแต่นะครับ แต่รอติดตามได้เลยที่เพจขายรถหมดสกุลนะครับ เดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวเราอัปเดตให้ดูนะครับ รถเข้าใหม่นะ PC 150 นะ Honda PC 150 นะครับ 28,900 บาทเท่านั้น มีถูกกว่านี้อีกไหม มีที่นี่ที่เดียวแน่นอนครับ ผมเชษฐ์เมืองกรุงไปแล้วสวัสดีครับ